สวัสดีค่ะ มาดูบทที่ 5 นะคะ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตราสารหนี้ค่ะ บทนี้ค่ะออกทั้งหมด 6 ข้อนะคะ มาดูองค์ประกอบของตราสารหนี้กันบ้างค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ 1 ค่ะ มูลค่าที่ตราไว้หรือว่าราคาพาค่ะ โดยที่ราคาพานะคะ มันคือเงินต้นค่ะ เงินต้นนะคะ เขาบอกว่าค่ะ ตัวของราคาพาค่ะ คือจำนวนเงินนะคะที่ผู้ลงทุนค่ะได้รับคืนเมื่อมีการไถ่ถอนตราสารหนี้ค่ะ ส่วนใหญ่มูลค่าที่ตราไว้จะกำหนดไว้ที่ 1,000 บาทค่ะ 2 ค่ะ อัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วหรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่ตราไว้นะคะ ตัวนี้ค่ะ คืออัตราดอกเบี้ยที่ผู้ออกมีภาระที่ต้องชำระให้กับผู้ถือตามงวดที่กำหนดตลอดอายุของตราสารหนี้ค่ะ 3 ค่ะ งวดชำระดอกเบี้ยหรือความถี่ในการชำระดอกเบี้ยนะคะ จะแบ่งเป็น 1 ครั้งต่อปีหรือว่า 2 ครั้งต่อปีก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ วันครบกำหนดไถ่ถอนนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือวันที่ผู้ออกนะคะไถ่ถอนตราสารหนี้คืนค่ะ 5 ค่ะ ชื่อผู้ออกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อของผู้ที่มีสถานะเป็นผู้กู้หรือว่าลูกหนี้ค่ะ 6 ค่ะ ตัวข้อสัญญาค่ะ ตัวนี้ค่ะ คือเงื่อนไขและข้อตกลงนะคะ ที่ผู้ออกตราสารหนี้จะต้องปฏิบัติตามหรือ งดเว้นการปฏิบัติตลอดอายุตราสารหนี้นั้นๆค่ะ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้ลงทุนค่ะ ตัวข้อสัญญานะคะ มาดูสัญลักษณ์ของตราสารหนี้กันบ้างค่ะ จะแบ่งเป็นตราสารหนี้ระยะยาวกับตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะ ในส่วนของตราสารหนี้ระยะยาวค่ะ มันจะมีตัวหนังสือประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะ อย่าง กลุ่มของตัวเลขนะคะที่ยาวๆนะคะ ตัวนี้คือชื่อบริษัทนะคะ ตัวนี้ค่ะ บริษัทค่ะ ส่วนตัวเลขถัดมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ คือคศนะคะ หรือว่าปีนั่นเอง ส่วนตัวเลขถัดมาตัวนี้ค่ะ คือเดือนค่ะ เดือนนะคะ ตัวเลขสุดท้ายค่ะ คือเป็นซีรีส์หรือว่าเป็นตัวช้อยอันนั้นค่ะ เป็นตัวซีรีส์หรือว่าเป็นรุ่นค่ะ รุ่นนะคะ รุ่นค่ะ ไม่ใช่หุ้นค่ะ รุ่นนะคะ ค่ะ เป็นรุ่นนั้นอะไรเงี้ย อย่างตัวมันจะมีข้อที่ต้องจำคือเดือนใช่ไหมคะ เดือนมันจะมี อยู่เลขเดียวถูกไหมคะเพราะว่า มันจะมีแค่หลักเดียวเนี่ยก็คือ1ก็คือเดือนมกราถูกไหมคะ2ก็คือเดือนกุมภายาวไปเรื่อยๆจนถึงเดือน9คือกันยาแล้วเดือน10ล่ะ เดือน10คือ10ถูกไหมเดือน10นะคะเขาจะใช้เป็นตัว O ค่ะคือ October ถูกไหมคะส่วน เดือนพฤศจิกายนค่ะคือจะใช้เป็นตัว N ค่ะ November และตัวสุดท้ายคือตัว D ค่ะ December ถูกไหมคะเดือนธันวาคมค่ะทีนี้ค่ะมาดูตัวอย่างเนี้ยค่ะ จึ๊ด00 XX ถูกไหมคะ เขาบอกว่าตัวนี้ค่ะ หุ้นกู้ที่ออกโดยบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะคะครบกำหนดไถ่ถอนนะคะปีคศ2507นะคะเดือนเมษายนออกเป็นลำดับแรกซีรีส์ A ก็คือดูที่ตัวด้านบนนี้ถูกไหมฮะ ครบกำหนดไถ่ถอนตัวนี้ต้องเป็น2517ถูกไหมฮะไม่ใช่07นะฮะ2517เดือน4คือเมษายนนะคะออกเป็นลำดับแรกซีรีส์ A ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นตัวซีรีส์ A นะฮะมาดูตราสารหนี้ระยะสั้นกันบ้างค่ะระยะสั้นค่ะจะยาวกว่าถูกไหมฮะ จะสังเกตว่ามันจะเพิ่มมา1ตัวก็คือตัวของ ตัวนี้ค่ะคือตัววันที่นะคะ วันที่ ที่เหลือจะเหมือนกันหมดเลยค่ะข้างหน้าคือชื่อบริษัทหรือว่าชื่อของผู้ออกตราสารใช่ไหมคะส่วนถัดมาค่ะคือปีถูกไหมคะปีที่ออกค่ะ ถัดมาอีกคือเดือนค่ะและในส่วนของตราสารหนี้ระยะสั้นค่ะจะมีวันที่เข้ามาด้วยค่ะตราสารหนี้ระยะยาวจะไม่มีวันที่นะคะและตัวสุดท้ายค่ะตัวนี้จะเป็น ตัวซีรีส์หรือว่าเป็นรุ่นของที่ตราสารนั้นออกมาค่ะมาดูตัวอย่างนะ ตั๋วแลกเงินตัวนี้ค่ะ BEC ตัวนี้นะคะออกโดยบริษัทค่ะ BEC World จำกัดมหาชนนะคะครบกำหนดไถ่ถอนค่ะในปีคศ25ไม่ใช่25สิ2017นะคะตรงนี้ค่ะเดือนมิถุนายนค่ะเดือน6ค่ะวันที่12ค่ะนี่ค่ะตามนี้เลยค่ะออกเป็นลำดับแรกซีรีส์ A ค่ะ ถ้าเกิดว่า มันเขียนมาเป็นนะคะ B E C นะคะ09 D นะคะ10 B มันคืออะไรคะ มันคือ ตั๋วแลกเงินนะคะของบริษัท BEC World จำกัดมหาชนค่ะออกในปีคศ อะไรคะ 2009 ถูกไหมคะ ออกในปีคศ 2009นะ เดือนอะไรคะ เดือน อันนี้คือเดือน ธันวาคมค่ะ ธันวาคมถูกไหมคะ ตัวดี วันที่เท่าไหร่คะ 10ไหมคะ และซีรีส์ B หรือว่ารุ่น B นั่นเองค่ะ ถ้าอ่านเต็มๆคือตัวของตั๋วแลกเงินค่ะ ที่ออกโดยบริษัท BEC จำกัดมหาชนนะคะ ออกในปี 2009 ค่ะ เดือนธันวาคมวันที่ 10 นะคะ ซีรีส์ B นะคะ มาดูประเภทของตราสารหนี้กันบ้างค่ะ เราจะแบ่งเป็นหลายๆหมวดมากเลยค่ะ หมวดแรกคือแบ่งตาม อายุของตราสารหนี้ค่ะ จะแบ่งเป็นระยะสั้นระยะยาว แล้วก็ตราสารหนี้ที่ไม่มีกำหนดไถ่ถอนนะคะ ตราสารหนี้ระยะสั้นค่ะ คือตราสารหนี้ที่มีวันครบกำหนดไถ่ถอนนะคะ ณ วันออกจำหน่ายไม่เกิน 1 ปีหรือว่า 270 วัน ถ้าใน 1 ปีของตัวของตราสารหนี้เขาจะนับเป็น 270 นะคะ ก็คือจะมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนค่ะ ตัวสารหนี้ระยะสั้นนะคะ เป็นเงินทุนหมุนเวียนค่ะ เนื่องจากมีสภาพคล่องสูงและมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ต่ำค่ะ ตราสารหนี้ระยะยาวนะคะ คือตราสารหนี้ที่มีวันครบกำหนดไถ่ถอนณวันออกจำหน่ายมากกว่า 1 ปีหรือว่า 270 วันค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ซื้อสินทรัพย์ถาวรหรือว่าเป็นการลงทุนในโครงการระยะยาวนะคะ ส่วนตราสารหนี้ที่ไม่มีกำหนดไถ่ถอนค่ะ ตัวนี้ค่ะ คือนะฮะตราสารหนี้ที่มีการจำหน่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ถือตราบเท่าที่กิจการดำเนินอยู่ค่ะ ถัดมาค่ะ แบ่งตามประเภทผู้ออกนะคะ จะเป็น ข้อ1ค่ะ ตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาลนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะออกโดยกระทรวงการคลังนะคะ เป็นตราสารหนี้ที่ปราศจากความเสี่ยงหรือว่าผิดการนัดชำระหนี้นะคะ จะไม่มีเลยนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นอันหนึ่งค่ะ ตั๋วเงินคลังค่ะ กับพันธบัตรรัฐบาลนะคะ ตั๋วเงินคลังนะคะ เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะ ที่มีอายุไม่เกิน 1 ปีค่ะ ซื้อขายจากราคาคิดลดเมื่อครบกำหนดนะคะ จะได้รับตามมูลค่าที่ตาไว้ค่ะ ส่วนพันธบัตรรัฐบาลนะคะ เป็นตราสารหนี้ระยะยาวค่ะ มีอายุมากกว่า 1 ปีขึ้นไปนะคะ เช่นพันธบัตรหรือว่าตัวหุ้นกู้ค่ะ ตัวพันธบัตรออมทรัพย์ หรือว่าพันธบัตรชดเชยเงินเฟ้อค่ะ มาดูตราสารหนี้ที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทยกันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะมีทั้งแบบระยะสั้นแล้วก็แบบระยะยาวนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายทางการเงินผ่านตลาดเงินค่ะ ในการจัดการสภาพคล่องและอัตราดอกเบี้ยในระบบเศรษฐกิจถูกไหมคะ ถัดมาค่ะคือแบ่งตามประเภทผู้ออกอันที่3ค่ะคือออกโดยรัฐวิสาหกิจนะคะ ตัวนี้ค่ะ พันธบัตรรัฐวิสาหกิจก็คือออกโดยรัฐวิสาหกิจนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินทุนไปใช้ในโครงการต่างๆของรัฐวิสาหกิจนั้นๆนะคะพันธบัตรตัวรัฐวิสาหกิจค่ะจะแบ่งเป็นพันธบัตรรัฐวิสาหกิจที่ค้ำประกันโดยกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงการคลังไม่ได้ค้ำประกันนะคะจะมีอยู่2อย่างค่ะ ถัดมาค่ะคือตราสารหนี้เอกชนหรือว่าเป็นหุ้นกู้นะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นตราสารหนี้ที่ออกโดยเอกชนนะคะจะมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้มากกว่าตราสารหนี้ของภาครัฐบาลนะคะแต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสถานะการเงินของผู้ออกนะคะ ความเสี่ยงจะขึ้นอยู่กับสถานะการเงินของผู้ออกค่ะซึ่งดูได้จากการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะคะ จะสามารถระดมทุนจากผู้ลงทุนในวงเงินจำกัดนะคะและจากประชาชนทั่วไปในวงกว้างค่ะเพื่อนำเงินเนี้ยค่ะไปดำเนินกิจการนะคะ ถัดมาค่ะจะแบ่งตามลักษณะในการถือนะคะ1ค่ะจะเป็นตราสารหนี้ที่มีใบตราสารค่ะ กับตราสารหนี้ที่ไร้ตราสารนะคะมีใบตราสารหรือว่าเป็นตัวใบกระดาษนะคะ กระดาษนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นตราสารหนี้ที่มีใบตราสารที่เป็นกายภาพถูกไหมคะการโอนกรรมสิทธิ์ค่ะจะทำได้ยุ่งยากนะคะเพราะว่า ตัวสถาบันทางการเงินนะคะเป็นผู้ค้ำตราสารหนี้นะคะต้องนำไปสลักหลังโอนกรรมสิทธิ์ที่นายทะเบียนก่อนค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตราสารหนี้ประเภทไร้ตราสารนะคะตัวนี้ค่ะจะไม่มีใบตราสารจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ถูกไหมคะตัวนี้ค่ะจะเป็นการบันทึกข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะสะดวกต่อการส่งมอบหลังการซื้อขายนะคะและ การโอนตราสารหนี้ซื้อขายในทางบัญชีเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะจะแบ่ง ตามการชำระดอกเบี้ยนะคะก็คือจะเป็นดอกเบี้ยคงที่ดอกเบี้ยลอยตัวแล้วก็ไม่มีการชำระดอกเบี้ยค่ะมาดูในส่วนของตราสารหนี้ประเภทชำระดอกเบี้ยคงที่กันบ้างนะคะคือตราสารหนี้ที่ผู้ออกนะคะชำระดอกเบี้ยให้กับผู้ถือในอัตราคงที่เลยตลอดตราสารหนี้นั้นๆนะคะส่วนดอกเบี้ยลอยตัวนะคะดอกเบี้ยลอยตัวคือตราสารหนี้ที่ผู้ออกนะคะชำระดอกเบี้ยให้กับผู้ถือตามดอกเบี้ยที่ได้อ้างอิงไว้นะคะถ้าเกิดว่าอ้างอิงตามดอกเบี้ยเงินฝาก6เดือนตัวดอกเบี้ยก็จะตามนั้นค่ะแต่ถ้าเกิดว่าตราสารหนี้นะคะอ้างอิงดอกเบี้ยเงินกู้เฉลี่ยของธนาคารพาณิชย์ก็ต้องไปดูว่าเงินกู้เฉลี่ยของธนาคารพาณิชย์เป็นเท่าไหร่นะคะตัวอัตราดอกเบี้ยเราก็จะได้เท่านั้นค่ะส่วน3ค่ะจะเป็นประเภทไม่ชำระดอกเบี้ยนะคะตัวนี้ค่ะตราสารหนี้นะคะจะไม่มีการชำระเบี้ยให้กับผู้ถือค่ะผู้ถือจะได้รับเพียงมูลค่าครบกำหนดไถ่ถอนนะคะดังนั้นผลตอบแทนของผู้ถือค่ะ คือส่วนต่างจากราคาที่ซื้อมาและมูลค่าเมื่อกำหนดไถ่ถอนเท่านั้นค่ะ มาดูนะแบ่งตามวิธีการชำระคืนเงินต้นค่ะตัวนี้ค่ะก็คือจะแบ่งเป็นตราสารหนี้ชำระคืนมูลค่าที่ตราไว้เพียงครั้งเดียวก็คือคืนวันที่ครบกำหนดไถ่ถอนกับอีกอันนึงคือทยอยคืนถูกไหมฮะมาดูการที่คืนครั้งเดียวค่ะตัวนี้ค่ะคือตราสารหนี้ที่ผู้ออกนะคะคืนเงินครบกำหนดไถ่ถอนครั้งเดียวเลยหมายถึงว่ายืมมาเท่าไหร่คืนเมื่อนั้นนะฮะคืนณวันที่กำหนดการคืนถูกไหมฮะส่วนอันที่2คือทยอยคืนตัวนี้ค่ะเป็นตราสารหนี้ที่ผู้ออกนะคะทยอยคืนนะคะพร้อมกับดอกเบี้ยให้กับผู้ถือด้วยทยอยคืน งวดนี้ทยอยคืนนะคะทยอยคืนไปเรื่อยๆค่ะจะไม่ได้คืนครั้งเดียวนะคะเมื่อครบกำหนดสุดท้ายค่ะอาจจะคืนแต่ว่าในเป็นจำนวนเงินที่น้อยค่ะตัวนี้ค่ะจะมีความเสี่ยง ในการผิดนัดชำระหนี้น้อยกว่านะคะ มี ความเสี่ยง ในการ ผิด นัด ชำระ หนี้ค่ะ น้อย กว่า นะคะ คืนณ วันครบกำหนดไถ่ถอนค่ะ นะคะตัวนี้จะมีความเสี่ยงน้อยกว่า ตัวนี้ค่ะเพราะว่าคืนครั้งเดียวคือวันดีคืนดีอาจจะไม่คืนก็ได้ถูกไหมคะฉะนั้นการที่เราได้ทยอยคืนมาทยอยคืนมาความเสี่ยงก็จะน้อยกว่าค่ะ ถัดมาค่ะแบ่งตามสิทธิการเรียกร้องค่ะคือตราสารหนี้แบบไม่ด้อยสิทธิ์กับตราสารหนี้ด้อยสิทธิ์ถูกไหมคะตัวนี้ค่ะตราสารหนี้ไม่ด้อยสิทธิ์ค่ะคือตราสารหนี้ที่ผู้ถือนะคะได้รับชำระหนี้คืนก่อน หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ค่ะในกรณีล้มละลายถูกไหมคะส่วนตราสารหนี้ด้อยสิทธิ์ค่ะเป็นตราสารหนี้ที่ผู้ถือได้รับเงินชำระหนี้คืนหลังหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์กรณีธุรกิจล้มละลายแสดงว่านะคะ ไม่ด้อยสิทธิ์ค่ะจะได้รับเงินคืนก่อนถูกไหมคะ ไม่ด้อยสิทธิ์ จะ ได้ รับ เงินคืนก่อน ด้อยสิทธิ์ นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นประเภทของตราสารหนี้ที่แบ่งตามหลักประกันนะคะจะแบ่งเป็นไม่มีหลักประกันนะคะมีหลักประกันนะคะแล้วก็มีการค้ำประกันนะคะในส่วนของการไม่มีหลักประกันนะคะคือตราสารหนี้ที่ผู้ออกค่ะไม่ได้จัดให้นำทรัพย์สินมาเป็นหลักประกันในการออกตราสารหนี้นะคะกรณีที่บริษัทนั้นล้มละลายค่ะผู้ถือจะมีสิทธิ์รับส่วนแบ่งจากการขายสินทรัพย์นะคะโดยได้รับคืนตามสัดส่วนและตามลำดับการร้องสิทธิ์ค่ะ ส่วนตราสารหนี้ที่มีหลักประกันนะคะ คือตราสารหนี้ที่ผู้ออกค่ะนำหลักทรัพย์ค่ะตัวนี้ค่ะมาเป็นหลักประกันในการออกตราสารหนี้ค่ะ หากเกิดการล้มละลายนะคะ ผู้ถือค่ะ เนี่ยผู้ถือจะมีสิทธิ์ในสินทรัพย์ที่นำมาเป็นหลักประกันนะคะและเมื่อขายสินทรัพย์ที่เป็นหลักประกันได้ค่ะ จะต้องนำเงินมาชำระหนี้คืนให้กับผู้ถือเป็นอันดับแรกค่ะ ส่วนเงินที่เหลือก็นำไปคืนเจ้าหนี้รายต่อไปถูกไหมคะส่วนของตราสารหนี้ที่มีการค้ำประกันค่ะ คือตราสารหนี้ที่มีการค้ำประกันโดยองค์กรหรือว่าเป็นบุคคลที่3ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะอาจจะเป็นบริษัทแม่ของเขาค่ะ ก็คือเป็นบริษัทหลักแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตัวของสาขาย่อยๆออกมาเนี่ยค่ะ คนที่ค้ำประกันคือบริษัทแม่คือตัวหุ้นส่วนใหญ่นะคะ ยังมีอีกค่ะ คือแบ่งตามชนิดของสิทธิ์แฝงนะคะ อันแรกค่ะคือหุ้นกู้แปลงสภาพค่ะ ตัวนี้ค่ะ คือให้สิทธิ์ผู้ถือในการแปลงสิทธิ์จากเจ้าหนี้เป็นเจ้าของนะคะ มักจ่ายดอกเบี้ยต่ำกว่าหุ้นกู้ปกติค่ะ เนื่องจากว่าสิทธิ์ในการแปลงสภาพนะคะ มีมูลค่ามากกว่าค่ะ ผู้ถือจะใช้สิทธิ์แปลงสภาพก็ต่อเมื่อมูลค่าแปลงสภาพ สูงกว่าผลตอบแทนที่เกิดจากหุ้นกู้ถูกไหมคะ2ค่ะ ตราสารหนี้นะคะที่ให้สิทธิ์ผู้ออกไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนดค่ะ ผู้ออกนะคะจะใช้สิทธิ์ก็ต่อเมื่อดอกเบี้ยในตลาดค่ะต่ำกว่าดอกเบี้ยของตราสารหนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ มักจะให้ดอกเบี้ยสูงกว่าหุ้นกู้ปกตินะคะ เพื่อชดเชยความเสี่ยงจากการที่นักลงทุนค่ะเสียโอกาสในการคืน หรือว่าเสียโอกาสในการไถ่ถอนคืนก่อนครบกำหนดค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นตราสารหนี้นะคะที่ให้สิทธิ์ผู้ถือไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนด ตัวนี้คือผู้ออกไถ่ถอนได้ก่อนถูกไหมฮะ อันนี้คือผู้ถือไถ่ถอนได้ก่อนนะคะ การที่ผู้ถือไถ่ถอนได้ก่อนนะคะ ก็คือเขาจะใช้สิทธิ์เมื่อดอกเบี้ยในตลาดนะคะสูงกว่าดอกเบี้ยในตราสารหนี้ค่ะ มักจะจ่ายดอกเบี้ยให้ต่ำกว่าหุ้นกู้ปกตินะคะ เพราะว่าเพื่อชดเชยความเสี่ยงของผู้ออกถูกไหมคะ มาดูข้อเปรียบเทียบของ2ตัวนี้กันค่ะ เขาบอกว่า ผู้ออกนะคะไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนด ถ้าผู้ออกไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนดก็คือไถ่ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมคะ ตัวนี้ค่ะ จะไถ่ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมคะ เมื่อไถ่ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ความเสี่ยงจะตกไปอยู่ที่ ผู้ถือหุ้นถูกไหมคะฉะนั้นเขาจึงนะคะจ่ายดอกเบี้ยให้สูงกว่าปกตินะคะเพื่อชดเชยความเสี่ยงของผู้ถือนะในการถือตัวนี้ค่ะเพราะว่าเราถือไปวันดีคืนดีค่ะ ผู้ออกคืนเงินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเสียผลประโยชน์ในตรงนั้นค่ะในทางกลับกันค่ะ ตราสารหนี้ที่ให้สิทธิ์ผู้ถือไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนดตัวนี้ค่ะเมื่อผู้ถือไถ่ถอนได้ครบกำหนดคนที่เสียเปรียบหรือว่าคนที่มีความเสี่ยงคือผู้ออกถูกไหมคะฉะนั้นผู้ออกเขาจึงจ่ายดอกเบี้ยให้ต่ำค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้วันดีคืนดีหรือวันไหนนะคะผู้ถือนะคะจะเอาตัวไถ่ถอนนั้นนะคะมาคืนเขาค่ะเนี่ยค่ะคือข้อแตกต่างของตราสารหนี้ที่ให้สิทธิผู้ออกไถ่ถอนครบก่อนกำหนดกับผู้ถือไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนดค่ะถัดมาค่ะข้อ4ค่ะตราสารหนี้นะคะแปลงสินทรัพย์เป็นหลักทรัพย์นะคะตัวนี้ค่ะ คือนะตราสารหนี้ที่เกิดจากกระบวนการแปลงสินทรัพย์นะคะสภาพคล่องต่ำมาเป็นสภาพคล่องสูงค่ะซึ่งสินทรัพย์ที่นำมาแปลงนะคะตัวนี้ค่ะต้องก่อให้เกิดรายได้ประจำด้วยนะคะเช่นลูกหนี้สินเชื่อของตัวอสังหาริมทรัพย์ค่ะหรือลูกหนี้สินเชื่อของบัตรเครดิตรวมไปถึงลูกหนี้สินเชื่อของตัวไฟแนนซ์หรือการเช่าซื้อรถยนต์ค่ะ ตราสารหนี้ที่แบ่งเป็นประเภทอื่นๆนะคะที่ควรทราบค่ะตัวหุ้นกู้นะคะอันแรกค่ะคือหุ้นกู้สกุลเงินต่างประเทศนะคะตัวนี้ค่ะ คืออันแรกคือหุ้นกู้ยูโรถูกไหมคะคือหุ้นกู้ที่ออกจำหน่ายในต่างประเทศค่ะโดยใช้สกุลเงินของประเทศผู้ออกจำหน่ายค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นออกหุ้นในต่างประเทศแล้วก็ใช้เงินสกุลเขาค่ะ ออก หุ้นนะคะใน ต่าง ประเทศค่ะโดยใช้เงินสกุลตัวเองค่ะ ใช้เงินนะคะ สกุล ตัวเองค่ะตัวนี้ค่ะ ถัดมาค่ะหุ้นกู้ต่างประเทศนะคะหุ้นกู้ต่างประเทศคือหุ้นกู้ที่ออกจำหน่ายในต่างประเทศค่ะโดยใช้สกุลเงินของประเทศที่ออกจำหน่ายค่ะตัวนี้คือ ออกหุ้นนะคะใน ต่างประเทศค่ะ ผิดที่ผิดที่นะคะโยงขึ้นมานะคะ ประเทศค่ะ โดย ใช้ สกุลเงินนะ ต่างประเทศ ด้วยนะคะแล้วก็ตัว FX Bond ค่ะตัวนี้ค่ะเป็นหุ้นกู้ที่จำหน่ายในประเทศไทยนะคะใช้สกุลเงินต่างประเทศผู้ออกจำหน่ายค่ะเป็นได้ทั้งในส่วนของประเทศไทยแล้วก็ในส่วนของกลุ่มต่างประเทศค่ะ ถัดมาค่ะพันธบัตรชดเชยเงินเฟ้อนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นตราสารหนี้ภาครัฐผูกกระแสเงินสดที่จะจ่ายทั้งในส่วนของดอกเบี้ยและมูลค่าที่ตราไว้เข้ากับอัตราเงินเฟ้อในแต่ละช่วงค่ะผู้ลงทุนนะคะจะได้รับการชดเชยจากผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเงินเฟ้อทั้งในส่วนของดอกเบี้ยและเงินครบกำหนดไถ่ถอนค่ะ มาดูตัวอย่างข้อสอบกันบ้างนะคะตัวเลือกใดค่ะไม่ได้เป็นองค์ประกอบมาตรฐานหรือรายละเอียดที่ต้องระบุในตราสารหนี้ค่ะ ตัวที่6ข้ออันแรกเลยค่ะ ตัวที่ไม่ต้องระบุนะคะ ที่ไม่ได้เป็นองค์ประกอบคือข้อ3ค่ะ ตัวนี้ค่ะตัวข้อสัญญาค่ะ จะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ นะคะ ส่วนมูลค่าหน้าตั๋วต้องมีค่ะอัตราดอกเบี้ยต้องมีค่ะอัตราผลตอบแทนต้องมีนะคะส่วนข้อสัญญาค่ะจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะข้อใดคือประโยชน์ของการลงทุนในตราสารหนี้นะคะ ลองดูค่ะ ตัวเลขโรมันที่1ถูกไหมคะ ถูกใช่ไหมคะ เพราะว่าผู้ลงทุนนะคะสามารถทราบอัตราผลตอบแทนที่แน่นอนคงที่ค่ะเหมาะกับผู้ลงทุนนะคะที่ต้องการผลตอบแทนแน่นอนทั้งเรื่องเวลาแล้วก็จำนวนเงินถูกไหมคะตัวนี้ก็คือถูก อันไหนที่มีข้อ1คือถูกข้อที่ตัดได้คือข้อ3ถูกไหมคะมาดูข้อ2กันบ้างนะคะ การลงทุนในตราสารหนี้ทุกประเภทเป็นการลงทุนที่ปราศจาก ตัวของความเสี่ยง ถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะเพราะว่ามัน แค่บางประเภทนะคะทุกประเภทไม่ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ผิดเพราะว่าทุกประเภทถูกไหมคะมันจะปราศจากความเสี่ยงแค่พันธบัตรรัฐบาลนะคะ แค่ ตัวเดียวค่ะไม่ใช่ทุกประเภทนะคะฉะนั้นข้อ2จึงผิดอันไหนที่มีข้อ2บ้างคะตัดออกค่ะอันนี้ก็ตัดอันนี้ก็ตัดแสดงว่าตอบข้อ2ถูกไหมคะข้อ3ทำไมถึงถูกคะเขาบอกว่าผู้ออกตราสารหนี้สามารถนำดอกเบี้ยจ่ายบนตราสารหนี้ไปทำเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อผลประโยชน์ทางภาษีได้ข้อนี้ถูกต้องค่ะ นะฮะ ข้อ70ค่ะตัวเลือกใดนะคะกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการลงทุนในตราสารเงินประเภทต่างๆค่ะ ข้อ1ค่ะพันธบัตรรัฐวิสาหกิจไม่มีความเสี่ยงทางด้านผิดการชำระหนี้นะคะเนื่องจากรัฐบาลจะทำหน้าที่ค้ำประกันนะคะให้กับผู้ออกที่เป็นรัฐวิสาหกิจทุกองค์กร อันนี้คือหวานหมูมากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าอ่านมาข้อแรกก็คือข้อนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่าทุกองค์กรไม่ได้นะคะเพราะว่า มันจะเป็นแค่บางองค์กรเท่านั้นค่ะ นะคะเพราะว่าในส่วนของตัวรัฐวิสาหกิจนะคะตัวคนค้ำประกันนะคะที่เป็นรัฐบาลคือจะมีทั้งในส่วนที่ค้ำประกันแล้วก็ไม่มีค้ำประกันค่ะฉะนั้นจะไม่ใช่รัฐวิสาหกิจทุกองค์กรนะคะ จึงตอบข้อ1ที่ไม่ถูกต้องนะคะ ตัวเลือกใดนะคะกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับ zero coupon bond นะคะหรือว่า ตัวนี้คือไม่มีการชำระดอกเบี้ยถูกไหมคะ ไม่มีการชำระดอกเบี้ยค่ะ คือข้อ1ถูกไหมคะตราสารหนี้ที่ไม่มีการชำระดอกเบี้ยให้ผู้ลงทุนค่ะผลตอบแทนผู้ลงทุนจะได้รับคืนคือผลต่างระหว่างมูลค่าที่ตราไว้แล้วก็ราคาซื้อค่ะตัวนี้ค่ะในส่วนของข้อ2นะคะตราสารหนี้ที่เสนออัตราดอกเบี้ยซึ่งอ้างอิงกับดอกเบี้ยที่ระบุตัวนี้คือดอก ตัวของ ดอกเบี้ยลอยตัวถูกไหมคะ ส่วนตราสารหนี้ที่ให้อัตราดอกเบี้ยคงที่อันนี้ก็คือคงที่ถูกไหมคะ ตราสารหนี้จะไม่จ่ายดอกเบี้ยหากบริษัทไม่มีกำไรไม่เกี่ยวค่ะยังไงก็ต้องจ่ายนะคะตราสารหนี้นะฮะถ้ากำหนดไว้ในตัวของ ตัวสัญญาแล้วว่าจ่าย ดอกเบี้ยก็คือต้องจ่ายถึงแม้บริษัทนั้นค่ะจะไม่มีผลกำไรจะไม่มี ตัวของ ผลประกอบการจะไม่ดีค่ะยังไงก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะคะข้อนี้ยังไงก็ไม่เกี่ยวกันค่ะข้อนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะ จากนั้นจึงตอบข้อ1ค่ะ ถัดมาค่ะตัวเลือกใดนะคะกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับหุ้นกู้แปลงสภาพค่ะ ผู้ลงทุนนะคะสามารถใช้สิทธิ์ในการแปลงสภาพได้นะคะตามสัดส่วนที่ระบุไว้ในช่วงเวลาที่กำหนดไว้เท่านั้นค่ะ หุ้นกู้แปลงสภาพนะคะ ข้อนี้ถูกนะคะ ราคาหุ้นสามัญของบริษัทผู้ออกลดลงเป็นอย่างมากนะคะผู้ถือหุ้นกู้แปลงสภาพก็ยังจะได้รับเงินคืนเต็มจำนวน ตัวนี้ก็ ถูกต้อง ถูกไหมคะ ในสถานการณ์ปกติค่ะหุ้นกู้แปลงสภาพจะมีอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังและความเสี่ยงสูงถูกไหมคะกว่าหุ้นกู้ที่ไม่มีสิทธิ์แฝง ที่ผู้ออกตราสารหนี้รายเดียวกันอันนี้ผิดนะคะเพราะว่า ความเสี่ยงจะต่ำนะคะตัวนี้ค่ะ ต่ำนะคะฉะนั้นจึงตอบข้อ 3 ค่ะ มาดูในส่วนของข้อสอบข้อ 73 นะคะ ตัว callable bond คือหุ้นกู้ที่ผู้ออกค่ะสามารถไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนดเมื่ออัตราดอกเบี้ยจุดๆนะคะจนถึงระดับความคุ้มค่าในการถอนแล้ว ดังนั้นค่ะ ดอกเบี้ยมักมีอัตราจุดๆกว่าหุ้นกู้ปกติค่ะ คำว่า หุ้นกู้ที่ผู้ออกสามารถไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนด แสดงว่าความเสี่ยงจะอยู่ที่ ผู้ถือใช่ไหมคะ ผู้ถือหุ้นนะฮะฉะนั้นค่ะ เขาจะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าหรือว่าต่ำกว่าคะต้องสูงกว่าถูกแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ถือหุ้นอะไรเงี้ยค่ะวันดีคืนดีเราก็ไม่รู้ว่าผู้ออกค่ะ จะ ไถ่ถอนก่อนครบกำหนดเมื่อไหร่นะคะ ฉะนั้นค่ะ ผู้ออกจึงกำหนดดอกเบี้ยสูงกว่าหุ้นกู้ปกติเพื่อชดเชยส่วนนี้ค่ะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงให้กับผู้ถือหุ้นถูกไหมคะ ฉะนั้นข้อที่ตัดได้คือข้อ 2 และข้อ 4 ถูกไหมคะ มาดูกันต่อค่ะว่า เมื่ออัตราดอกเบี้ยจุดๆจนถึงระดับความคุ้มค่าในการไถ่ถอนแล้ว หุ้นกู้ที่ผู้ออกสามารถไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนด จะใช้สิทธิ์เมื่ออัตราดอกเบี้ยลดลงถูกไหมคะ ฉะนั้นจึงตอบข้อ 1 ค่ะ